ลูกศิษย์คนนี้ทำไมถึงอยากเข้าพบคะ หรือยังไงมีที่มาที่ไปยังไงลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง
เอ่อ มี อ่าพี่ป๋อมค่ะพี่ป๋อมแนะนำมาแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ป๋อม
ที่ลูกได้เหรียญทองระดับโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ลูกแกได้เหรียญทองระดับโลกเลย เราก็เอ่อเราก็ศรัทธาที่ไปฟังจากพี่ป๋อมเล่าเราก็ศรัทธาอาจารย์เราก็เลยมารับคำปรึกษาจากอาจารย์ค่ะ
อาจารย์แนะนำอะไรไปบ้างจ้ะวันนี้
วันนี้อาจารย์แนะนำอ่าเรื่องการรับพลังบวกให้เยอะๆ แล้วก็ฝึกทำสมาธิหมั่นทำบุญเหมือนพี่ป๋อมอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยม
แล้วก็ เอ่อ ให้แนะนำเรื่องอ่าการใช้ชีวิตนะคะให้คิดให้เยอะ เราไม่ใช่เด็กแล้วค่ะต้องคิดถึงคนข้างหลังคิดถึงครอบครัวเราเงี้ยค่ะ
หนึ่งชีวิตสบาย
หนึ่งชีวิตสบายก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกสบายหมดเลย
ข้างหลังสบายหมด ชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็
คนนี้จับเงินเยอะนะแต่จับไม่อยู่เป็นทางผ่านแค่นั้นเอง
คือ ค่ะก็คือ
ถุงถุงเงินขึ้นมาหมดแต่ว่ามัน
ถุงเงิน
มันรั่วแล้วมันอ่อน ส่วนมากจะไปดูแลเงินให้คนอื่น
เก็บเก็บเงิน ค่ะเก็บเงินไม่อยู่เลยถึงมีโชคก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะค่ะคือหักซื้อแล้วมันก็ไม่ได้เหลือ เยอะค่ะ
ก็ยังดีที่มันได้ไง
ค่ะก็คือมันมันนั่นกันไปเฉยๆคือไม่ได้แบบว่าจะมีโชคเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอาจารย์ให้คำปรึกษาเรื่องต่างชาติยังไงบ้างคะ
คืออาจารย์แนะนำว่าจะเอ่อมีดวงเป็นมาดามทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้ามีโอกาสให้เรารีบคว้า เพราะว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆก็คือถ้ามีโอกาสได้ไปทำงานหรือว่า อะไรที่ต่างชาติก็ให้ให้ทำค่ะ
คือตอนนี้ติดต่อเรื่องเรื่องต่างชาตินี้ยังไงบ้างคุณติดต่อแล้วนะที่ที่อาจารย์รู้
คือคือตอนตอนนี้คุณแม่แกคุยกับญาติที่เขาไปทำร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เขาไป
ให้เขาอินไว้มาสิให้เขาอินไว้เป็นท่องเที่ยวสามเดือนหกเดือนก่อน
ค่ะแต่เขาว่าตอนคนที่ไปแล้วกลับมาเขาไปสามเดือนแล้วไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
แม่ก็เลยว่าจะอยากให้หนูลองไปดู
อาจจะไปสักสามเดือนมาพักสักเดือนหรือเดือนครึ่งเขาจะมีกำหนดเวลาแล้วเราก็ไปใหม่เพราะว่าเราเคยไปแล้วมันก็จะง่าย
ค่ะ ค่ะเห็นแต่หนูยังไม่ได้คุยกับเจ้าตัวที่เขาไปแต่มีแต่แม่ไปคุยไว้ค่ะ
เราใช้วีซ่านักท่องเที่ยว เพราะถ้าผ่านเอเจนซี่มันจะเป็นแสน
ค่ะอันนี้ไปกับญาติกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม ใช่ คุณคุณมีอะไรเยอะแล้วแล้วคุณต่อให้มันได้นะคะแล้วก็ใช้ตรงนี้ให้ให้เป็นจุดพีคแล้วแบบ ไปเลย อยู่ประเทศอะไรคะ
หนูก็จำไม่ได้แกบอกหนูอยู่แคนาดาหรืออะไรหนูก็จำไม่ได้แล้วค่ะ
อืม น่าจะเป็นเมืองใหญ่ๆอยู่นะเท่าที่อาจารย์มอง
เหมือนเมืองใหญ่
อืม
ค่ะเขาก็ลาออกจากครูแล้วเขาก็ไปเสิร์ฟเห็นแม่ว่าอย่างนั้นแต่หนูยังไม่ได้ไปคุยกับคนไป
อืม ใช่ บางคนลาออกจากพยาบาลด้วยซ้ำ
ยังยังไม่ได้ไปคุยกับเขาแบบเต็มตัวว่าจะไม่มีเวลาไป ถ้าได้กลับบ้านรอบนี้หนูก็ว่าจะไปคุย กับเขา
แล้วจะกลับตอนไหนล่ะจ๊ะ
ถ้าไม่สิ้นเดือนก็กลางเดือนมีนาค่ะ
อืม รีบดำเนินการนะคะ เพราะบางทีมันมีขั้นตอนกว่าจะวีซ่ากว่าจะอินไว้กว่าจะเดินบัญชีต่างๆ แล้วกว่าจะได้ไป มันมันอาจต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ปัจจัยเงินเข้าไปในการดำเนินงานแล้วค่าเดินทางค่าธรรมเนียมของรัฐบาล เพราะ ไปสอบวีซ่าหรืออะไรอย่างไปอเมริกามันต้องประมาณ หกพัน ค่าธรรมเนียมสถานทูตนะ
อ๋อ
ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดแต่ว่ามันคุ้มไง
ค่ะ
ลงทุนกับตัวเองอ่ะมันมันไม่เคยหายไปไหนหรอก แต่การลงทุนกับคนอื่นอุ้ยนี่นั่นนู่นสุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
แต่ลงทุนกับเราเนี่ยเรามีอะไรแค่แค่ว่า
ค่ะ
มันจะ ตอนไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
เหมือนทำลายมือนะคะ ต่อไปคือรักษาสภาพแล้วก็ดึงพลังงานบวกเข้าเข้ามาช่วย สิ่งที่อาจารย์ให้ไป เพราะว่าได้ของดีไปคุณไม่รดน้ำพรวนดิน อันเนี้ย สามปีแล้วนะคะ ดูเขารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ถ้าไม่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยก็ตายค่ะ ได้ของดีมายังไงเราไม่ดูแลมันก็ตาย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
รถ คุณซื้อมาคุณก็ต้องเติมน้ำมันไหนจะค่า
ค่าเสื่อมอ่ะค่ะ
maintenance นี่นั่นโน่น ต้องดูแลค่ะ
อืม
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
อ่า
หรือว่าใครสายต่างชาติลองฟังคนนี้ไว้นะคะ
<laughs> ค่ะคือฝาก
มันขึ้นมาจางๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาทำ เดี๋ยวให้อะไรมันลงตัวก่อน
ให้หนู แล้วหนูจะมา
เพราะว่ามันขึ้นมารอ อาจารย์เพียงต่อเส้นขาด แล้วก็เสริมเส้นอ่อนนะคะ แล้วก็ให้เส้นโชคเข้าไป ยังไม่ได้แตะเรื่องต่างชาติเยอะ เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลาให้ให้พวกที่มันอ่อนแอให้มันแข็งแรงก่อน เดี๋ยวจะมาเสริมเส้นพวกนี้ได้ ถ้าเราทำเส้นแบบที่เราอยากได้ แต่เส้นหลักมันไม่แข็งแรง มันหักหมดค่ะ มันไม่ได้อะไรเหมือนเราสร้างบ้านฐานต้องแน่นก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยต่อเสาหลัก เสาเอก เสาโท ค่อยๆขึ้นมา ถ้าอยู่มาทำหลังคาปุ๊บเดี๋ยวลมมาก็ปลิว ไม่มีที่เกาะ พลังงานจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเรื่อง จริงด้วย
ค่ะตอนแรกหนูอ่านนี้หนูก็นึกอยู่ว่าหรือว่าจะทำ มาดามเลยทีนี้หนูก็เลย บอกว่าปรึกษาอาจารย์ก่อนแล้ว เห็นสมควรก่อนว่าถึงเวลาอะไรค่อยค่อยค่อยมาอีกทีหนึ่งค่ะ แต่หนูจะมาทำอยู่
ยินดี ควร ควรหรือว่าต้องเลยนะคะ เพราะว่าคุณเปลี่ยนคนเดียว คุณรอดคนเดียว ครอบครัวคุณรอด อยู่ที่ใจคุณอ่ะ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวใจคุณจะบอกเองนะคะ มันจะเป็นแบบ
ค่ะ
อืม ไปถามพี่ป๋อม เขามีที่ปรึกษาดีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมคะอาจารย์ก็ชวนคุยไปเรื่อย
อ่าฝากถึงอ่า อ่า หนูก็เพิ่งเข้ามาศาสตร์นี้หนูก็
อืม ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะไรก็เล่าออกมาตามความจริงอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร
มันก็แปลกใหม่สำหรับหนูมากเลยหนูก็เออหนูไม่หนูมา เพื่อปรับปัญหาชีวิตมาทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ปัญหาตอนนี้หนูก็ติดขัดหลายเรื่องหลายอย่าง
อืม
มาฟังท่านอาจารย์ท่านแนะให้ ก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาหลายๆอย่าง ทำให้เราคิดได้หลายๆเรื่อง ในการดำเนินชีวิตค่ะอยากให้ ท่านที่สนใจ เปิดโอกาสเปิดใจเข้ามารับฟัง มารับฟังคำปรึกษาจากท่านอาจารย์ได้ค่ะท่านอาจารย์ใจดีมากค่ะ
คือมาที่นี่ต้องคุยทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เปิดใจอาจารย์จะเข้าไปแทรกได้ ถ้าไม่เปิดใจโกหกบ้าง พูดไม่หมดบ้าง หรือพูดไม่ใช่ความจริงบ้าง คุณให้อะไรมา คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน
ค่ะ
ให้ความจริงก็จะได้ความจริง ให้คำโกหกก็จะได้สิ่งที่โกหก เพราะว่า มันเป็นการให้แล้วได้รับ มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย นะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ให้ดีที่สุด เท่าที่ อาจารย์จะให้ได้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะรับได้ขนาดไหน ก็ ขอบคุณนะคะในการอัดคลิปให้เป็นวิทยาทาน แล้วก็ หลายๆคนที่เข้ามาให้ผ่านแอดมินนะคะ เพราะการคุยกับแอดมินมันจะเป็นหลักฐาน อาจารย์ไม่รับโทรศัพท์ เพราะว่าเคยรับแล้ววันนึงไม่ต้องทำอะไร เกือบสามร้อยสาย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องมาเป็นศิลานีแก้ปัญหาให้ใครนะคะ ใครอยากจะให้ช่วยจริงๆเข้ามาค่ะ มันได้ ทำมาสี่ห้าปีละ ทำเพจ แต่ว่าดูแลผู้คนเนี่ยดูแลมา ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
โอ้
ให้คำปรึกษามาแล้วก็ดูลายมือตลอดค่ะ แต่เพียงไม่ได้แบบมาออนไลน์เฉยๆ
อืม
นะคะ โอเคเนาะ
ดีได้มาพบอาจารย์ <laughs> ดีนะบุญยังถึง หนูกลัวว่าเพราะว่าหนูทราบเรื่องอาจารย์มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ช่วงปีนู่นเลยค่ะ
อืม
ก็คุยก็ว่าอยากมาไม่ไม่ได้มาสักที
ขนาดอยู่แค่แค่นี้เนาะ
ค่ะ
คนเขาอยู่ยุโรปเขาจองเป็นปีเลยตั๋วเครื่องบินมันมันอยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่ระยะทางนะคะ มันอยู่ที่ว่าตรงเนี้ย จะเอาจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยว่าขอ ได้มันได้มาสักทีเออขอให้ได้มีบุญมา ถึง หนูก็ลองลอยลองทักมาแต่แรกให้พี่ป๋อมถามพี่ป๋อมก่อนป๋อมบอกทักแอดมินก็ได้ ก็ลองถามแกแกก็หนูก็เลยลองทักมา จ้ะ ก็ดีที่ยังได้คิวเร็วค่ะ
อ๋อ ถ้าคนใหม่ไม่รับเลยค่ะ รับแต่คนเดิมแนะนำมา
ค่ะเห็นแอดมินบอกว่าถ้าเป็นไม่ได้เลย
ไม่รับ เพราะว่า มันเยอะละ อาจารย์จะห่างๆออกนะคะ เพราะคิวแอดมินก็จะให้ให้เขาให้เฉพาะคนเดิมหรือว่าคนเดิมแนะนำมา คนใหม่ถ้าอยากมาจริงต้องตื้อนะคะ ต้องดูความตั้งใจจริงๆ ถ้าไม่รู้จักใครมาเนี่ยนู่นอาจจะเป็นปีหน้า หรือไม่อาจจะไม่รับเลย เพราะว่า มันเยอะละ เป็นเป็นหมื่นคนเป็น
ดีนะพี่ป๋อมบุญพี่ป๋อมช่วยหนู
ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนแล้วเนี่ยที่จะต้องดูแลนะคะ อาจารย์ก็จะขอสงวนพลัง ดูแลเขาไปจนกว่าอาจารย์ตายในชาตินี้หรือเขาตาย
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบแค่นี้ เราเจอกันชั่วชีวิตค่ะ ถึงถึงเผาๆแล้ว นะคะ ก็
นี่แหละพี่ป๋อมช่วยหนู
อนุโมทนาบุญด้วย ต้องได้ขอบคุณพี่ป๋อมนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้พี่ป๋อมคุณไม่เจออาจารย์หรอก